สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของชมรมผู้สนใจข้อมูลราชวงศ์ชิงทาง YouTube ค่ะ วันนี้แอดมินหญิงใหญ่ก็กลับมาเล่าเรื่องราวในราชวงศ์ชิงให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สอง แล้วก็จากครั้งที่แล้วเนี่ยเราเล่าเรื่องเชื้อพระวงศ์ชายไปแล้วเนาะ แต่ทีนี้เราจะเล่าเรื่องตำแหน่งฐานันดรศักดิ์ของเชื้อพระวงศ์หญิงในราชวงศ์ชิงค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะว่าเชื้อพระวงศ์หญิงในราชวงศ์ชิงเขาจะแบ่งออกหลักๆหลักๆนะคะเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่เป็นเชื้อพระวงศ์โดยกำเนิดก็คือพวกที่เป็นลูกของจักรพรรดิหรือลูกที่แบบลูกของเชื้อพระวงศ์ชายในราชวงศ์ชิงนะคะกับอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มที่ผ่านการแต่งงานไม่ว่าจะเป็นหวงโฮ่หวงกุ้ยเฟยกุ้ยเฟยเฟยผินนั่นก็คือภรรยาของกลุ่มจักรพรรดิใช่ไหมคะแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มพวกพระชายาของเชื้อพระวงศ์นั่นเอง เราจะต้องแยกกันนะคะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีสิทธิ์แล้วก็มีศักดิ์อะไรเนี่ยที่มันแตกต่างกันอยู่ก็เลยต้องแยกกันไว้ค่ะ แอดมินจะ เล่าโดยใช้แบบเดิมนะคะคือเราจะใช้เอกสารที่มีจริงในสมัยราชวงศ์ชิงอ้างอิงได้นะคะเราจะไม่ใช้ละครหรือไม่ใช้แบบข้อมูลตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเพราะว่ามันสไตล์ของทางพวกเราอะเนาะที่จะเล่าเรื่องแบบโดยใช้เอกสารจริงเป็นหลักนะคะ เข้าสู่เอกสารเลยนะคะเอกสารยังคงใช้ตัวเดิมจากเหมือนตอนที่แล้วนะคะก็คือต้าชิงคุยเตียนซึ่งเป็นกฎมณเฑียรบาลในราชวงศ์ชิงแต่ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงในหน้าที่เกี่ยวข้องกับเชื้อพระวงศ์หญิงนะคะ ในแผ่นที่เก้า แผ่นที่เก้าเนี่ยเขาจะระบุถึงฐานันดรศักดิ์ของเชื้อพระวงศ์หญิงที่เกิดจาก จักรพรรดิแล้วก็ที่เกิดจากเชื้อพระวงศ์ทั่วไปเอาไว้นะคะแล้วก็จะมีแผ่นที่สิบด้วยแต่แผ่นที่สิบเนี่ยเขาก็จะระบุถึง สตรีที่เกิดจากเชื้อพระวงศ์เหมือนกันแต่ก็คือคราวนี้ก็จะเป็นแบบพวกลูกของชายารองนะคะอ่ะเราก็จะมาเริ่มกันที่ แผ่นที่เก้าก่อนนะคะแผ่นที่เก้า เขาจะระบุไว้นะคะที่แอดมินล้อมกรอบไว้เป็นสีแดงๆอะค่ะ อ่า ถ้าท่านใดที่อ่านภาษาจีนออกก็จะอ่านว่ามันเขียนว่าจงกงนะคะจงกงในความหมายนี้ก็คือหมายถึงหวงโฮ่นะคะ อ่าในข้อมูลที่ล้อมกรอบนี้เขียนไว้นะคะว่าถ้าเกิดว่าจงกงเนี่ยคลอดลูกก็จะให้เป็นกู้หลุนกงจู ก็คือหมายถึงว่าถ้าหวงโฮ่คลอดลูกสาวสิทธิ์ที่ลูกสาวคนนั้นจะได้รับนะคะต่ำสุดเลยยังไงก็ต้องเป็นกู้หลุนกงจู ถัดมาข้างๆกัน แอดมินล้อมกรอบไว้ให้เหมือนเดิมนะคะเขาเขียนว่าถ้าผินเฟยผินเฟยก็คือหมายถึงอ่าผินเฟยกุ้ยเฟยหงกุ้ยเฟยอย่างนี้นะคะคลอดลูกหรือจริงๆอ่ะเขา ตอนหลังเนี่ยเขาอนุโลมหมายถึงกุ้ยกุ้ยเหรินฉางใจตาอิงด้วยนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือถ้ากุ้ยเหรินฉางใจตาอิงคลอดลูกเนี่ยพวกนี้จะต้องถูกปรับฐานะดรศักดิ์ขึ้นมาเขาก็เลยอ่ะเหมารวมเป็นผินเฟยถ้าผินเฟยคลอดลูกนะคะจะต้องเป็นเหอซั่วกงจู่หรือเป็นแบบเดียวกับของ ของหวงโฮก็ได้ อ่ะ ในความหมายนี้ก็คือต่ำสุดของลูกสาวที่เกิดมาจากพวกผินเฟยก็คือต้องเป็นเหอซั่วกงจู่ หรือจะถ้าเกิดว่าจักรพรรดิโปรดปรานเป็นพิเศษนะคะก็มันก็จะเข้าเงื่อนไขที่ว่าหรือจะเป็นแบบเดียวกับของ ของลูกสาวหวงโฮ่วก็ได้คือเป็นกู้หลุนกงจูก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าวิจารณญาณของจักรพรรดิแต่ละองค์ว่าเขาจะโปรดลูกสาวคนนี้มากไหมหรือโปรดแบบ โปรดมเหสีที่เป็นแม่ของลูกมากแค่ไหนอันนี้นะคะ ถัดมา แอดมินก็ล้อมกรอบไว้ให้เหมือนเดิมนะคะแต่ข้อความนี้ จะเกี่ยวข้องกับบุตรบุญธรรม บุตรสาวบุญธรรมของของจักรพรรดินะคะจะมีข้อแม้อยู่ว่าจักรพรรดิเนี่ยถ้าจะรับบุตรสาวบุญธรรมเนี่ยจะต้องเป็นลูกของเชื้อพระวงศ์ และก่อนที่ก็คือเมื่อใดก็ตามที่เชื้อพระวงศ์หญิงคนนั้นจะต้องแต่งงานเนี่ยจักรพรรดิจะต้องแต่งตั้งให้ขั้นต่ำสุดคือได้เป็นเหอซั่วกงจู่ พูดง่ายๆก็คือจักรพรรดิจะรับลูกของเชื้อพระวงศ์คนไหนเป็นลูกบุญธรรมก็ได้แต่เมื่อแต่งงานเด็กคนนี้จะต้องกลายเป็นเหอซั่วกงจู่ค่ะ มันเป็นเหมือนแบบ ขั้นพื้นฐานเนาะเพราะว่าในราชวงศ์ชิงเนี่ยเขามีข้อเขามีข้อกำหนดที่ว่าถ้าเกิดว่าลูกคนไหนลูกของใครก็ตามนะคะในในกลุ่มเชื้อพระวงศ์เฉพาะในกลุ่มเชื้อพระวงศ์นะ ไปเป็นลูกบุญธรรมของใครเขาก็จะเสียสิทธิ์เดิมจากพ่อของเขาแต่เขาก็จะได้รับสิทธิ์ใหม่จากพ่อบุญธรรมแทนนะคะข้อนี้ก็เป็นข้อที่ถูกกำหนดไว้ในในกฎมณเฑียรบาลเช่นเดียวกัน ถัดมา ชินหวังลูกสาวของชินหวังในกรณีนี้อย่างที่เราพูดกันนะคะว่าจะเป็นกรณีที่ลูกสาวที่เกิดจากชายาเอกในหน้านี้ก่อนนะคะในแผ่นที่เก้าเราจะพูดถึงลูกสาวที่เกิดจากชายาเอกก่อน ลูกสาวของชินหวังที่เกิดจากชายาเอกจะได้เป็นจุนจู่ ลูกสาวของจุนหวังที่เกิดจากชายาเอกจะได้เป็นเซียนจู่ เนี่ยคือเคยมีคนถามแอดมินว่า เออแอดแอดมินคะเออไอคำว่าจุนจู่เซียนจู่เราจะไปแปลเป็นอะไรนะนายแห่งอำเภอนายแห่งตำบลนายแห่งเมืองอันนี้ได้ไหมคะไม่ไม่ใช่นะคะคือแม้ว่าเขาจะเอาตำแหน่งนี้มาจากในราชวงศ์ก่อนๆแต่เอามาแปลในราชวงศ์ชิงจริงๆมันไม่ได้นะคะเพราะว่าในภาษาแมนจูเขามีคำกำกับเพิ่มเติมไว้อีกซึ่ง การอ้างอิงเนี่ยเขาจะอ้างอิงในภาษาแมนจูเสมอส่วนคำที่เป็นกำกับในภาษาฮั่นเนี่ยเป็นแค่ฐานันดรศักดิ์เป็นแค่ชื่อฐานันดรศักดิ์เท่านั้นนะคะ ถัดมาลูกสาวของเป้ยเลอร์ที่เกิดจากชายาเอกจะได้เป็นจุนจุน ลูกสาวของเป้ยจือที่เกิดจากชายาเอกจะได้เป็นเซียนจุน ทีนี้ลูกสาวที่เกิดจาก หรูปาเฟิงอ่าหรูปาเฟิงกง ที่หรูปาเฟิงกงเนี่ยประกอบไปด้วยเจิ้นกัวกงแล้วก็ฟู่กัวกงนะคะ ที่เกิดจากชายาเอกจะได้เป็นเซียนเซี่ยงจุนเซี่ยงจุนนะคะ ทีเนี้ยพอถัดจากตรงเนี้ยวาร์ปหนึ่ง ก็จะไปสู่ลูกของชายารอง ลูกของชายารองที่ที่เราเรียกกันเนี่ยก็คือจะมีทั้งชายารองของ อ่าของชินหวังจุนหวังไปเลอไปจืออะไรพวกนี้นะคะตามปกติอ่ะทีนี้พอถัดมาที่ลูกของชายารองจะอยู่ใน จะอยู่ในหน้าอ่าในแผ่นที่แผ่นที่สิบนะคะไอแผ่นที่สิบเนี่ยมันมีพอดีว่ามันเป็นข้อความที่แบบต่อกันอีกหน้าหนึ่งแอดมินก็เลยต้องเอาสองภาพนะคะมาประกอบกัน เขาระบุไว้ว่า ลูกของชินหวังที่เกิดจากชายารองจะต้องถูกลดขั้นลงสองขั้นให้เทียบเท่าลูกของเป้ยเลอร์ที่เกิดจากชายาเอกนั่นก็คือ อ่าถ้าเรียบเรียงให้ง่ายๆนะคะก็คือลูกของชินหวังที่เกิดจากชายารองจะได้เป็นจุนจุน ถัดมาเหมือนกันมันก็จะยาวหน่อยแต่แอดมินจะขอตัดสั้นๆให้ทุกท่านเข้าใจเลยนะคะ ลูกของจุนหวังที่เกิดจากชายารองก็จะได้เป็นจะได้เทียบเท่ากับลูกของลูกสาวของเป้ยจือที่เกิดจาก ชายาเอกนะคะก็จะได้เป็นเซียนจุน ทีนี้ลูกของเป้ยเลอร์ที่เกิดจากชายารองจะได้เป็นเซี่ยงจุน แต่ ถัดมาที่เป้ยจือเจิ้นกัวกงฟู่กัวกงกลุ่มนี้ก็มีลูกที่เกิดจากชายารองเหมือนกันแต่ในราชวงศ์ชิงเนี่ยเขาก็จะได้แบบระบุเอาไว้นิดนึงว่า เป็นคล้ายๆกับเชื้อพระวงศ์หญิงแต่เป็นชั้นล่างคือพูดง่ายๆคือพวกที่ผ่านมาที่เราพูดถึงทั้งหมดอะค่ะพวกนั้นเป็นชั้นบนแต่ลูกที่เกิดจากเป้ยจือเจิ้งกัวกงฟู่กัวกงที่เกิดจากชายารองนะคะพวกนี้จะถูกแบบตัดกลุ่มลงไปเป็นเชื้อพระวงศ์เหมือนกันแต่ก็คือเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นล่าง ระบุไว้ว่าลูกของเป้ยจือที่เกิดจากชายารองจะได้เป็นอู่ผินหรือที่เราเรียกกันว่าอู่ผินเกอเกอ อู่ผินเกอเกอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเงินหรืออื่นๆที่เขาได้เนี่ยเทียบเท่ากับเซี่ยงจุนเซี่ยงจุนก็คือหมายถึงลูกของชายาเอกของเจิ้งกัวกงและฟู่กัวกงนะคะเพียงแต่ว่าที่เขาต้องใช้คำแยกกันเพื่อให้รู้เพราะว่าฝั่งนั้นคือลูกชายาเอกไงแต่อันนี้คือลูกของชายารองของเป้ยจือนะคะทีนี้ เจิ้งกัวกงและฟู่กัวกง ชายารองคลอดลูกสาวก็จะได้เป็นลิ่วผิงหรือที่เราเรียกว่าลิ่วผิงเกอเกอนะคะ ต่ำกว่านั้นเชื้อพงที่ต่ำกว่านั้นแล้วมีลูกก็ถือว่าเป็นจงหนีก็คือไม่ใช่เชื้อพงแล้วนะคะแต่เป็นสามัญชนเพียงแต่เป็นสามัญชนในราชสกุลเท่านั้นค่ะ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะจบสั้นๆแค่นี้แหละนะคะเพราะว่าในกลุ่มเชื้อพงหญิงจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลแบบที่ต้องทำความเข้าใจมากส่วนใหญ่ก็คือหลายๆท่านที่แบบฟังปุ๊บก็โอเคเข้าใจเลยเก็ตเลยอะไรเงี้ยนะคะ คลิปวิดีโอหน้า อืม คิดว่าน่าจะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อพงหญิงที่ เกี่ยวข้องกับการแต่งงานนะคะเพราะว่าไหนๆเราก็พูดถึงเชื้อพงหญิงไปแล้วเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอหน้าก็เดี๋ยวจะทำเกี่ยวกับ ลำดับฐานันดรศักดิ์ของ มเหสีในจักรพรรดิก็แล้วกันนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นมเหสีหรือสนมนะคะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะยังไงก็คลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะแม้ว่าเราจะไม่มีภาพองค์หญิงองค์ชายหล่อๆให้ทุกท่านดูนะคะแต่ก็คือเราอยากให้ทุกท่านได้รับข้อมูลที่มันเป็นข้อเท็จจริงจากในราชวงศ์ชิงจริงๆที่แบบไม่ใช่แบบการมโนเขียนนั่งเทียนขึ้นมานะคะยังไงคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะคะสวัสดีค่ะ